This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
เรายังคงอยู่ในเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับของประติมากรรมนะครับพุทธศิลป์แบบที่เป็นกรีกที่เรียกกันว่าประติมากรรมแบบคันธาระนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยย้อนกลับไปดูตรงนั้นว่าทำไมจึงชื่อคันธาระในช่วงของกุสานะที่อยู่ในยุคที่เป็นอัฟกานิสถานแต่ว่าความเดิมตอนที่แล้วครับเราอยู่กันที่เรื่องของอารยธรรมนะครับของกรีกเองเนี่ยได้เริ่มต้นรับอิทธิพลของพุทธศาสนาไปนะครับโดยในยุคของพระเจ้าเมนันเดอร์ที่หนึ่งหรือว่าพระมิลินเองเริ่มต้นศึกษาธรรมนะครับจากนั้นก็ได้มีการผนวกเอาประติมากรรมพุทธศิลป์นี้เข้าไปในประติมากรรมของพวกเขาด้วยคำถามต่อมาครับสิ่งนี้เองเนี่ยเดินหน้าต่อเนื่องมาอย่างไรและสิ่งนี้เองถ้าเราลองไปดูแล้วเรื่องของความนิยมในการที่จะเริ่มต้นนะครับในการสร้างประติมากรรมพุทธศิลป์หรือพระพุทธรูปนะครับในส่วนของพื้นที่ชมพูทวีปเองและขยายไปยังจีนนั้นขยายอย่างไรกันบ้างนะครับ เราย้อนกลับมากันบ้างนะครับว่ากรอบเวลาช่วงที่แล้วที่บอกว่าประมาณสักสองร้อยปีนะครับก่อนคริสตกาลในช่วงเวลาแบบนั้นอาจจะมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาสักสองร้อยกว่าหรือว่าหนึ่งร้อยกว่าปีก่อนคริสตกาลถ้าเราเทียบกันไปกับยุโรปแล้วยุคนั้นครับคือยุคแห่งการเรืองอำนาจและเรืองแสนยานุภาพของสาธารณรัฐโรมันครับในยุคดังกล่าวใกล้เคียงกับช่วงสงครามพิวนิกซึ่งตอนนั้นเองก็คือกองทัพของสาธารณรัฐโรมรบกันกับกองทัพของคาร์เทจซึ่งก็มาจากพื้นที่ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นพื้นที่ตูนิเซียนั่นเองครับยุคดังกล่าวใกล้ๆกันครับกับยุคของพระเจ้าเมนันเดอร์ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ตอนบนของอนุทวีปอินเดีย ถ้าเกิดว่าเราลองเปรียบเทียบกันนะครับ กรอบเวลาดังกล่าวกับอารยธรรมจีนล่ะพบว่าช่วงนั้นอยู่แถวไหนครับช่วงนั้นพบว่าอยู่ในช่วงท้ายๆแล้วครับของยุคที่เรียกกันว่าจั่นกัวหรือว่ารณรัฐ ยุคที่รัฐเจ็ดรัฐนะครับของจีนเองมีการรบกันและจบด้วยการที่รัฐฉินภายใต้อ๋องฉินอิงเจิ้งสามารถที่จะรวบรวมแผ่นดินได้เป็นปึกแผ่นเป็นแผ่นดินเดียวกันทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเอ็ดปีก่อนคริสตกาลก่อนที่จะเดินหน้าต่อมาเป็นราชวงศ์ฮั่นในเวลาต่อมาถามว่าเปรียบเทียบทำไมสำคัญครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเพราะว่าจีนก็ได้เข้ามามีส่วนหนึ่งของการส่งผ่านอารยธรรมต่อไปด้วย มาดูที่จีนกันก่อนครับ ศัตรูตัวฉกาจของจีนในยุคไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฉินซีหวงตี้หรือพระเจ้าฉินซีฮ่องเต้หรือว่าในยุคราชวงศ์ฮั่นถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนเราเราจะจำได้แน่นอนนั่นก็คือเผ่าซยงหนูนั่นเองแต่ว่าครับเผ่าซยงหนูนี้มิใช่อานารยชนเผ่าเดียวที่อยู่ตอนบนของจักรวรรดิจีนนะครับ ในกรอบเวลาดังกล่าวนี้เองเนี่ยนะครับก็ยังมีชาติพันธุ์ที่เป็นชนกลุ่มน้อยหรือว่าเป็นอานารยชนกลุ่มอื่นๆอีกหลายเผ่าพันธุ์ครับแต่ว่ามีอยู่หนึ่งเผ่าครับที่อยากจะโฟกัสมากๆเพราะต่อมาเนี่ยเขามีความสำคัญต่อการที่จะเผยแผ่พุทธประติมากรรมแบบกรีกเข้ามายังจีนเผ่านั้นคนจีนเรียกว่าเย่จือเย่เย่ที่แปลว่าพระจันทร์นะครับจือที่แปลว่าตระกูลนั่นแหละครับ ชื่อเป็นจีนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบเอเชียไมเนอร์นะครับเอเชียใต้แบบนี้เป็นต้นนะครับไม่ได้หน้าตี๋แบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าด้วยความที่ใกล้กันนะครับกับราชวงศ์ฮั่นและพวกฮั่นเองก็ได้มีการจดบันทึกเอาไว้ว่าอานารยชนกลุ่มนี้มีชื่อว่าเย่จือนะครับชื่อก็เลยอาจจะดูจีนๆหน่อยนะครับพวกเย่จือถามว่าถิ่นฐานก็อยู่ที่ไหนครับถิ่นฐานของพวกเขาเนี่ยปัจจุบันถ้าเทียบกันแล้วอยู่ที่มณฑลกานซู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจีนนั่นเองชนเผ่าเย่จือสำคัญยังไงครับชนเผ่านี้เป็นพันธมิตรร่วมกันนะครับกับราชวงศ์ฮั่นในการต่อสู้กับพวกสยงหนู แต่ว่าครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกปีก่อนคริสตกาลก็คือช่วงต้นยุคราชวงศ์ฮั่นพวกเขาถูกพวกสยงหนูซึ่งเป็นอานารยชนเผ่าที่แข็งแรงที่สุดนี้โจมตีและต้องถอยร่น การถอยร่นของพวกเขาครับพวกเขาถอยร่นไปทางทิศตะวันตกและไปอยู่ที่พื้นพื้นที่ตอนบนของอนุทวีปอินเดียพูดง่ายๆนะครับพวกเขาเป็นชนเผ่าเล็กครับแต่ว่าไม่ได้มีความหมายพวกเขาจะอ่อนแอนะครับพวกเขาแพ้สยงหนูแต่ว่าเวลาที่เขาถอยร่นมาแล้วก็ต้องการหาพื้นที่ตั้งรกรากใหม่และพวกเขาครับเดินหน้าเข้ามาหาที่มั่นใหม่และโจมตีบรรดาอาณาจักรของชาวกรีกในชมพูทวีปตอนบนทั้งแบคเทรียและอินโดกรีกและสำเร็จซะด้วยครับและสถาปนาจักรวรรดิของพวกเขาก็คือจักรวรรดิของชาวเย่จือ โดยสถาปนาชื่อตัวเองว่าจักรวรรดิกุสานะ ถ้าเกิดไปดูภาษาฝรั่งครับถ้าเราไปดูประติมากรรมเหล่านี้เห็นว่าคูชานเอราคูชานเป็นภาษาไทยก็คือยุคกุสานะและหนึ่งในเมืองที่มีความสำคัญของพวกเขามีชื่อว่าคันธาระนั่นเอง ถ้าใครก็ตามครับเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์ใดในโลกนะครับแล้วเราเห็นพุทธรูปนะครับที่มีประติมากรรมเหมือนกันกับประติมากรรมกรีกดังที่ไล่เลียงไปตอนบนส่วนใหญ่เลยครับจะถูกขุดค้นในช่วงอารยธรรมตรงนี้นะครับอารยธรรมกุสานะ ที่เรียกกันว่าพุทธศิลป์แบบคันธาระ จริงๆแล้วนะครับก็คือพุทธศิลป์ที่วางอยู่บนพื้นฐานของประติมากรรมแบบกรีกที่พวกอินโดกรีกและพวกแบคเทรียเนี่ยได้เริ่มต้นรังสรรค์เอาไว้ และสิ่งนี้เองครับถูกส่งต่อจากแบคเทรียอินโดกรีกต่อมายังผู้รุกรานก็คือชาวกุสานะหรือว่าเย่เย่จือที่อพยพมาจากตอนบนของจักรวรรดิจีนในยุคราชวงศ์ฮั่นนั่นแหละครับเมื่อพวกเขาเข้ามาแล้วพวกกุสานะหรือว่าเย่จือพวกนี้เข้ามายังพื้นที่ที่เป็นเขตอิทธิพลเดิมของกรีกพวกเขารับอิทธิพลและอารยธรรมของชาวกรีกในหลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ภาษา การรับเอาตัวอักษรกรีกเข้ามาใช้ และพวกเขาก็จะใช้ภาษากรีกและตัวอักษรกรีกนี้ครับจนกระทั่งมาถึงโดยประมาณนะครับศตวรรษที่หนึ่งคริสตศักราชที่หกสิบเจ็ดเปลี่ยนมาครับในการใช้ตัวอักษรที่เป็นอารยันคือตัวแบบภาษาเปอร์เซียแต่ก็มีการผสมตัวอักษรกรีกไปด้วยหลักฐานโบราณคดีระบุชัดครับว่าพวกเขารับอารยธรรมจากหลากหลายสายเข้ามาทันทีที่พวกเขาเข้าไปยังดินแดนใหม่ ดังนั้นไม่น่าแปลกใจนะครับ ที่เราจะเห็นว่าอัฟกานิสถานเองในยุคปัจจุบันครับเป็นประเทศอิสลามครับแต่ว่าในพื้นที่ที่อัฟกานิสถานจะพบว่ามีหินแกะสลักพระพุทธเจ้า มีประติมากรรมพุทธในแนวกรีกจำนวนมากมาย และไม่น่าแปลกใจนะครับถ้าเราจะเห็นว่าพระพุทธรูปในยุคแรกๆที่เราเห็นนั้นมาจากพื้นที่อัฟกานิสถาน ปากีสถาน หรือแม้กระทั่งพื้นที่จัดปัญจาบซึ่งเป็นหนึ่งในรัฐที่อยู่ตอนบนทางตะวันตกของอนุทวีปอินเดียและมีพระพักตร์คล้ายกันกับเทพอพอลโล อย่างที่บอกครับพระพักตร์คล้ายเทพอพอลโลพระเกศาหยักโศกแบบธรรมชาติมิได้เป็นแบบก้นหอยพูดง่ายมองแล้วมีลักษณะเป็นพระพุทธรูปที่ได้รับอิทธิพลมาจากประติมากรรมกรีกและการที่ชาวเย่จือซึ่งตอนนี้เขาได้ดินแดนใหม่ไปแล้วสถาปนาเป็นจักรวรรดิที่มีชื่อว่ากุสานะแล้วก็รังสรรค์ประติมากรรมที่ชื่อว่าคันธาระแล้วนี่นะครับอย่างที่บอกจุดเริ่มต้นของพวกเขาครับอยู่บริเวณทางตะวันตกเฉียงเหนือของจักรวรรดิฮั่นก็คือปัจจุบันก็คือมณฑลการสู้นี้นะครับจำได้ไหมครับเราเคยทำ episode ที่เกี่ยวข้องกับทางสายไหมมณฑลการสู้และพื้นที่ที่เป็นมณฑลการสู้ตรงนี้คือปากประตูสำคัญของทางสายไหมนั่นเองครับ กุสานะหลังจากที่สถาปนาจักรวรรดิตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเขารับอิทธิพลของอินโด-กรีก รับอิทธิพลของพระพุทธศาสนารับอารยธรรมและประติมากรรมแบบพุทธศิลป์กรีกเข้ามาส่งผลให้พวกเขาครับเริ่มต้นในการสร้างพระพุทธรูปและหลังจากนั้น นำพระพุทธรูปนั้นเผยแผ่เข้าไปสู่จีนผ่านเส้นทางเดิมที่พวกเขาเคยเดินทางมานั่นเอง พวกเขาเองครับถือเป็นกลุ่มที่มีความคุ้นเคยกับทางสายไหมยุคนั้นยังไม่เรียกว่าทางสายไหมซะทีเดียวนะครับแต่เป็นยุคก่อตวงทางสายไหมพวกเขามีความคุ้นเคยกับการเชื่อมโยงระหว่างจักรวรรดิจีนกับโลกทางตะวันตกดังนั้นเองครับพวกเขาจึงมีการกระจายอารยธรรมที่พวกเขารับมาใหม่ในพื้นที่ดังกล่าวกลับเข้าไปยังจีนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสิ่งนี้เองถือเป็นจุดเริ่มต้นในการขยายพระพุทธศาสนาไปยังโลกตะวันออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยครับจักรวรรดิที่มีขนาดใหญ่อย่างจักรวรรดิจีน หลังจากนั้นเองครับจีนเองรับวัฒนธรรม รับพระพุทธศาสนาสืบเนื่องต่อมารับอารยธรรมรับประติมากรรมเข้ามาจากนั้นก็มีวิวัฒนาการถ้าใครนึกไม่ออกนะครับถึงวิวัฒนาการของประติมากรรมจีนที่เป็นแบบแนวพุทธขอให้ย้อนกลับไปดูนะครับตอนที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางสายไหมนะครับเราจะพบว่าหนึ่งในอู่อารยธรรมสำคัญนะครับก็คือถ้ำหินตุนหวังที่อยู่ที่มณฑลการสู้แห่งนี้แหละครับซึ่งเริ่มต้นกันมานะครับตั้งแต่ประมาณศตวรรษที่ห้าเป็นต้นมาซึ่งก็จะมีพุทธศิลป์หรือว่าพุทธประติมากรรมพุทธศิลป์ที่เป็นจิตรกรรม ที่มีวิวัฒนาการเริ่มต้นครับจากพุทธศิลป์ที่มีลักษณะคล้ายอินเดียจากนั้นค่อยๆวิวัฒนาการมาจนกระทั่งกลายเป็นพุทธศิลป์แบบถังซึ่งก็จะมีรูปร่างหน้าตามีลักษณะเป็นคนจีนตามสไตล์ของศิลปะแบบถังมากขึ้นและวิวัฒนาการเรื่อยมาแต่จุดเริ่มต้นเลยครับก็เกิดมาจากการที่ชาวเย่จือซึ่งครั้งหนึ่งเป็นพันธมิตรร่วมรบกันกับจักรวรรดิฮั่นในการต่อต้านพวกซยงหนูนำเอาสิ่งเหล่านี้ครับกลับเข้าไปสู่เส้นทางสายไหมจากตะวันตกกลับเข้าไปสู่ตะวันออกครับ ทีนี้ครับเราหันกลับไปมองครับที่จักรวรรดิเซเลอุซิดกันบ้างนะครับ พวกเขาครับหลังจากที่ค่อยๆอ่อนแออำนาจลง พวกเขาค่อยๆปล่อยพื้นที่ทางตะวันออกก็คือบริเวณตอนบนของชมพูทวีปนี้ให้เป็นอิสระและกลับไปรักษาฐานที่มั่นเดิม พวกเขาอ่อนแอลงเรื่อยๆครับและในที่สุดจักรวรรดิเซเลอุซิดซึ่งถือว่าเป็นมรดกสำคัญของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ก็ล่มสลายด้วยน้ำมือของมหาอำนาจใหม่และนั่นก็คือสาธารณรัฐโรมันครับ ผู้เผด็จศึกเซเลอุซิดและปิดตำนานของจักรวรรดิเซเลอุซิดนะครับที่ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยอเล็กซานเดอร์มหาราชก็คือหนึ่งในสามแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่แห่งโรมในปลายยุคสาธารณรัฐนั่นก็คือกาเนยุส พอมปิอุส แมกนัสที่คนไทยรู้จักในนามของปอมปีซึ่งเป็นคู่แข่งทางการเมืองคนสำคัญเลยของมาร์คุส ไลคีนัส ครักซัสและยูลิอุส ซีซ่า ปอมปีเองครับชนะสงครามเหนือพวกเซเลอุซิดและผนวกเซเลอุซิดนะครับเข้ามาอยู่ในสาธารณรัฐโรมัน ในปีที่ หกสิบสาม ก่อนคริสตกาล จักรวรรดิสุดท้ายของกรีกในฐานะมหาอำนาจก็จบสิ้นลงโดยสมบูรณ์ด้วยแสนยานุภาพของสาธารณรัฐโรมันเราฟังกันมาสาม episode แล้วเราจะพบว่าประติมากรรมพุทธศิลป์แบบกรีกก็ดี เสาอโศกที่มีจารึกโองการของพระองค์ก็ดีโบราณวัตถุต่างๆในพื้นที่ต่างๆหลายแห่ง กลายมาเป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่ทำให้พวกเราครับได้รู้ว่าก่อนที่โลกของเราจะเป็นวันนี้เกิดอะไรขึ้นมาบ้าง การถ่ายทอดอารยธรรมจากมุมโลกหนึ่งสู่อีกมุมโลกหนึ่งเกิดขึ้นได้อย่างไรบางครั้งฟังแล้วเหลือเชื่อด้วยเส้นทางที่ห่างไกลด้วยชาติพันธุ์ที่อาจจะดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กันได้ แต่ก็ไม่น่าแปลกใจล่ะครับเราหันมามองตัวเราเองครับถ้าหากว่าเราพินิจพิเคราะห์กันดีๆเราจะพบว่าคนไทยหลายๆคนครับหน้าตาเราก็เป็นตี เป็นเฮียเป็นเจ๊เป็นหมวยแต่ว่าชื่อนามสกุลของพวกเราครับคนไทยมีรากมาจากภาษาสันสกฤตภาษาบาลี เหตุก็เพราะว่าโลกของเราเองนี้ครับมีการกระจายตัวของอารยธรรม มีการย้ายถิ่นฐานที่กว้างขวางและซับซ้อนมากกว่าที่พวกเราคิด เพียงแต่หลายครั้งครับเราอาจจะไม่เคยพินิจพิเคราะห์ตัวเราเองและโลกใบนี้อย่างแยบยลเพียงพอครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.